สิบบาทเลยจ้า
อันนี้วุ้นเส้น อันนี้เส้นผัดไทยเหมือนกัน อะไรดีเลือกเลย ธรรมดา ยี่สิบบาท
วันนี้มีเห็ดเผาะกับ เป็ดค่ะ
เป็ดสองร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะ
เป็ดอะไรอ่ะ
เป็ดเทพค่ะ
น้องเปียก็บีบขึ้นมาอย่างนี้ลูกบีบออกมา อยู่บ้านมานานแม่
น้อย เฮ็ดพรได้ห้าสิบบาทก็ได้หลายได้ละ
ห้าสิบบาท
เออ
มาบอกไปตามเงินเงินไป
ร้านไก่เกาหลีด้วยนะครับ เกาหลีเหนือนะครับ
เกาหลีใต้
ไอ้ที่ทำให้โหลดแอปมาแล้วมันใช้ได้
เมื่อวานนี้เข้าไปว่ามันได้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
มันยืนกลางทาง
อบใส่
จัมโบ้คนเดินหน้าด้านหยิบกล่องเดินได้ค่ะ
เฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือนสมุนไพรจีนนะครับเป็นสมุนไพรจีนซึ่ง ได้รับความนิยม อย่างมากคนจีนถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีของเขานะฮะ ท่านจะทานเฉาก๊วยข้างในนะครับอย่าลืม เฉาก๊วยชากังราวนะครับ สังเกตง่ายๆครับเฉาก๊วยชากังราวจะมีมีตราเพชรสีเหลืองนะครับ ชื่อว่าเฉาก๊วยชากังราวไทยรัฐเที่ยวไปกินไปนะครับไม่ลองไม่รู้หรือโอท็อปนะครับของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ การันตีได้ว่าเฉาก๊วยชากังราวนั้นอร่อยจริงนะครับต้องลองแวะชิมแวะชิมดูนะครับ ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรา
สามเจ็ดละได้ค่ะสาม เจ็ดสามแปด ถ้าสามเจ็ดละได้สามหกมันพอดี สามเจ็ดนี่ สามเจ็ดตัวนี้ละได้เพราะเมื่อกี้นี่มันสามหก นะสามเท่าไหร่ สามหกบนจากย่ำจากข้ามพ้นนะ แล้วนะต้องสามเจ็ดสามแปดแล้วพอดี
เอาไปให้เขา พ่อค้าอยู่
อืมไม่หมดอ่ะ
แต่ดีไง
ขนมเหรอ ไม่ให้
จะได้แกงกลับไปนอนไปอย่างนั้น
คนไทยเป็นอะไรกับคนต่าง
น้ำส้มห้าบาทจ้า แก้วละห้าบาทเย็นๆเลยค่ะ
โอ้มึงกินอะไรไปเป็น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 
เป็น
มาเดินครับเด้อนะครับเสื้อผ้าที่สวยด้วยนะครับผมร้านเจแร่ของเราครับยินดีให้บริการนะนะครับผม